สวัสดีท่านผู้ชมช่องน้อง Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีรถไฟ Hua Hin ครับ Hua Hin นี่นะฮะ Hua Hin เป็นถิ่นมีหอยครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ทางที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 40 จากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แสงยามเย็นสวยงามมากครับที่ Hua Hin ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับมุมนี้สวยงามจริงๆครับ โดยนี่เห็นทั้งสถานีเก่ากับสถานีใหม่เลยนะครับ สถานีใหม่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ที่นี่สถานี Hua Hin นะครับขบวน 40 จอดอยู่ที่ทางที่ 2 นะครับ สวยจริงๆนะครับ Hua Hin
ขบวนรถด่วนพิเศษนั่งปรับอากาศหมายเลขขบวนรถที่ 40 ออกจากสถานี Hua Hin ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี สถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ปล่อยขบวน 40 ออกจาก สถานี Hua Hin ครับ 3 คันสั้นๆสไตล์รถโดยพิเศษดีเซลรางนะครับ ขบวน 40 ออกจากสถานี Hua Hin ครับ บรรยากาศของสถานี Hua Hin หลังจากขบวน 40 ออกไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ Hua Hin ครับ Hua Hin ซึ่งสถานีรถไฟหัวหินนะครับเป็นสถานีแรก ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับถ้าหากเราเดินทางลงใต้นะครับ แห่งนี้จะเป็นสถานีแรกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งสถานีหัวหินนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลหัวหินอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ โดยมี สถานีข้างเคียงดังนี้นะครับนี่นะ หากเราไปทางด้านทิศเหนือนะครับ เข้ากรุงเทพ จะเป็นสถานีรถไฟห้วยทรายใต้ ห่างไป 11.35 กิโลเมตรนะครับ 11.350 กิโลเมตร ซึ่งสถานีรถไฟห้วยทรายใต้นะครับอยู่ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และ ไปทางด้านทิศใต้นะครับก็คือลงใต้ไป จะเป็นสถานีรถไฟหนองแกครับ 3.971 กิโลเมตรนะครับ สถานีรถไฟ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับตัวอาคารสถานี ที่สถานีหัวหินนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทาง ผ่านเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับและ ผ่านสถานี ในอำเภอหัวหินนะครับต้องไม่พลาดนะครับที่จะมาถ่าย ภาพสถานีรถไฟหัวหินนะครับ สีแดงสวยงามจริงๆนะครับ และนี่เป็นป้ายสถานีนะครับ หัวหินครับหัวหิน ฟอนต์สวยงามมากเลยครับ รูปแบบตัวอักษร สถานีรถไฟหัวหินเป็นสถานีเก่าแก่ที่ เปิด ใช้งานนะครับตัวอาคารสถานี เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2454 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ โดยสถานีรถไฟหัวหินนั้นนะครับเป็นสถานีที่มีการเปิด เดินรถนะครับในช่วงของระหว่างสถานีชะอำถึงสถานีหัวหิน มีการเปิดเดินรถครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2454 นะครับ รวมๆแล้วอายุประมาณ 111 ปีกันเลยทีเดียวนะฮะ ที่สถานีหัวหินนะครับ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของสถานีหัวหินนะครับ นั่นคือ นี่นะฮะเป็นอาคาร ถัดมาจากอาคารสถานีนะครับ โดยบริเวณจุดตรงนี้นะครับจะเป็น พลับพลาพระมงกุฎเกล้านะครับ แต่เดิมนั้น ไม่ได้ตั้งอยู่ที่สถานี Hua Hin นะครับ แต่ ตั้งอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐมนะครับ และต่อมาภายหลังของรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ได้มีการย้ายมาที่ สถานี Hua Hin เพื่อเก็บรักษาเอาไว้นะครับ มุมนี้คือมองไปทาง ฝั่งด้านทิศเหนือนะครับ หันเข้ากรุงเทพ นี่ก็เป็นป้ายสถานี Hua Hin ทางด้านทิศใต้นะครับ ซึ่งจะเห็นทางด้านขวามือนะครับ เป็นการก่อสร้างสถานีรถไฟ Hua Hin สถานีใหม่ในโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงนครปฐมชุมพรนะครับ Hua Hin ได้เป็นสถานียกระดับนะครับที่แห่งนี้ ขยับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันบริเวณปลายชานชาลาสถานีรถไฟ Hua Hin เดิม ด้านทิศใต้นะครับ เห็นด้านหน้าในขณะนี้นะครับเป็นสถานีรถไฟ Hua Hin ใหม่ ที่มีการก่อสร้างขึ้นนะครับใน โครงการการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่ ในเส้นทางรถไฟสายใต้ช่วง นครปฐมถึงชุมพรนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีการก่อสร้าง ให้มีลักษณะคล้ายๆกับสถานีรถไฟ Hua Hin เดิมนะครับ ที่คงความสวยงาม เอาไว้ถึงแม้ว่าผ่านไปหลายร้อยปีนะฮะเป็นร้อยปีแล้วครับสถานี Hua Hin เดิมนะฮะ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ทราบมาว่าข้างบนนะครับจะเป็น ในส่วนของอาคาร ชานชาลาสถานีนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ทางการเดินรถนะครับนั่นคือทางขึ้นและทางล่องที่ ใช้ในการสวนกันของเส้นทางไฟทางคู่นะครับ มาเป็นสถานีเดิมนะครับ หัวหินครับ หัวหิน สถานีรถไฟหัวหินนะครับ ซึ่ง บริเวณจุดตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าอาคารสถานีนะครับ และ ใกล้ๆกันครับ ข้ามถนนมา จะเป็น ห้องสมุดการรถไฟแห่งประเทศไทยที่หัวหินนะครับ ใช้เป็นรถดีเซลรางคิฮะจำนวน 2 คันนะครับ จากฟูจิโคโช เช่นเดียวกับ คีฮะ183เลยนะครับคันนี้ โรงงานฟูจินะฮะ ดีเซลรางคิฮะนะครับ โอ้ไม่เขียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วยนะครับ จิโดดัว ประตูอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ขบวน 171 ออกจากสถานีห้วยทรายเหนือนะครับ เดี๋ยวเข้า Hua Hin 17:29 ครับ วาร์ปกันมาบริเวณด้านทิศเหนือของสถานีรถไฟ Hua Hin นะครับ แหมวาร์ปเก่งจริงๆนะครับ นอกจากที่สถานีรถไฟ Hua Hin จะมีไฮไลท์ต่างๆที่แอดมินได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ยังมีไฮไลท์บริเวณจุดตรงนี้ด้วยครับ บริเวณด้านทิศเหนือ นี่เลยนะครับ นั่นคือรถจักรไอน้ำมิกาโดหมายเลข 305 นะครับ แต่เดิมคันนี้ไม่ได้จอดบริเวณจุดตรงนี้นะครับ เดิมนั้นจอดอยู่ที่บริเวณอาคารสถานีเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่า จะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับ ช่วงนครปฐมถึงชุมพร ดังนั้นแล้วจึงต้องขยับย้ายคุณทวดนะครับ เพื่อให้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการก่อสร้างนะครับ ขณะนี้เวลา 17:40 น.ขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลก กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานี Hua Hin ในทางที่ 1 ครับ ทราบมาว่า 171 เที่ยวนี้พ่วงยาวมากๆเลยฮะ ยาวแบบยาวสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองนับกันดูนะครับว่า 171 ในเที่ยววันนี้นั้น ลากมายาวกี่คันนะครับ ใช้เป็นรถจักร QSY หมายเลข 5223 ทำขบวนนะครับ เข้า Hua Hin แล้ว 171 นับกันได้ยาวกี่คันบ้างครับท่านผู้ชมครับขบวน 171 ถึงสถานี Hua Hin ครับ เที่ยวนี้ลากมายาวมากๆเลยนะครับแถมทั้งมีการพ่วงรถจัดเฉพาะมาทางด้านตอนท้ายขบวนด้วยนะครับ สุดท้ายเป็นรถระเบียงเลยนะครับคันนี้ พ่วงยาวสุดๆเลยครับ 171 คันนี้เป็นรถจัดเฉพาะ ปรับอากาศบจพป หมายเลข 2 นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถจัดเฉพาะที่มีระเบียงทางด้านตอนท้ายด้วยนะครับ สำหรับรถที่มีระเบียงนั้นในประเทศไทยจะมีทั้งหมด 3 หมายเลขนะครับได้แก่หมายเลข 1 หมายเลข 2 และหมายเลข 221 นะครับ คันนี้เป็นหมายเลข 2 นะครับ ถัดมาคันนี้เป็นรถจัดเฉพาะ หมายเลข 331 นะครับ เป็นรถเสบียงนะครับ ถัดมาคันนี้หมายเลข 341 นะครับ 341 คันนี้ 341 นะครับเป็นรถประชุมปรับอากาศนะครับ ถัดมาคันนี้ 311 นะครับ และต่อมาเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 นะครับ เห็นแล้วสวยงามจริงๆ นี่เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 นะครับบนอปหมายเลข 1002 นะครับ คันนี้มีการคาดสีเหลืองด้วย
เร็วหมายเลขขบวนรถที่171ออกจากสถานี Hua Hin ขบวนรถเร็วหมายเลขขบวนรถที่171ออกจากสถานี Hua Hin แล้วที่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีประจวบคีรีขันธ์ สถานีบ้านกรูดสถานีบางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีรถไฟหัวหินในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้ รถไฟเป็นยานพาหนะการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางครั้งต่อไปขอให้การรถไฟได้มีโอกาสบริการรถไฟท่านอีกขอขอบคุณครับ
ขบวน 171 ออกจากสถานี Hua Hin นะครับ วันนี้พ่วงมายาวจริงๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมาถึงกันที่สถานีรถไฟหัวหินเพื่อมารับชมขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ที่มีการพ่วงมายาวมากๆเลยครับนับได้กี่คันลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อยู่ที่สถานีรถไฟนาผักขวงนะครับ ริ้วรถจัดเฉพาะจอดรออยู่แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวในวันถัดไปนะครับ จะทำเป็นขบวนรถพิเศษ จัดเฉพาะ ไปสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวจะได้รับชมในคลิปถัดๆไปนะครับ ฝากท่านผู้ชมติดตามคลิปของช่อง Thai Train SRT ด้วยนะครับ